ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนขยะไม่น่าขยงแต่ขยะจะช่วยสร้างอาชีพและสร้างโลกของเราสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
เรากับเขา
ต้องไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกันอ่า
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
วันนี้เราทำให้ขยะ
ไปเกิดใหม่ได้
เป็นอีกมุมมองเมื่อบริษัท New Solution Thailand จำกัดก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรับซื้อขยะที่คัดแยกแล้วจากซาเล้งชาวบ้านและจากคู่ค้ารายอื่นๆทั่วไทย
โดนมองไหมครับเก็บขยะขาย
โดนมองนิดนึงครับ
<laughs> เสียใจไหม
ไม่เสียใจครับ
ไม่เสียใจ
ดีกว่าเราทำงานเยอะ
เขานำขยะเหล่านี้ทั้งพลาสติกขวดพลาสติกขวดแก้วมาแยกแล้วส่งต่อให้กับโรงงานที่ต้องการของเหล่านี้ไปทำประโยชน์หรือแยกย่อยหลอมรวมใหม่นำกลับมาใช้ใหม่
ธุรกิจนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิต ตราบใดที่มีคนกินคนใช้มีขยะรีไซเคิลเนี่ยออกมา
ขณะที่พวกเศษโลหะทองเหลืองทองแดงเหล็กก็จะส่งออกไปต่างประเทศ
ธุรกิจเนี้ยแย่งกันไหม
มีอยู่แล้วแต่ละที่ซื้อขายไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับผู้ขายอยากจะขายที่ไหน เราตั้งราคา ยี่สิบ บาท อีกคนนึงตั้ง สิบห้า บาท ลูกค้าอาจจะขายที่ สิบห้า บาท เพราะบ้านเขาอยู่ใกล้กับร้านนั้น
ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่กลยุทธ์การตลาดต้องช่ำชอง
ในหนึ่งปีกี่ตัน
โอ้หลายพันตันเลยฮะ เดือนหนึ่งก็เกิน สองสามพันตันแล้วครับ ต่อปีก็เป็นหลายหมื่นตันนะฮะ รวมสินค้าทุกอย่างนะครับ
ช่วยเขาช่วยเรา
และช่วยโลก
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าขยะสิ่งที่คนมองผ่านแต่เขามองผิดชีวิตเขาจึงดีขึ้นด้วยเงินหมุนเวียนปีละนับพันพันล้านบาทขอรับ
ถ้าทำอย่างนี้แล้วขยะจะไม่ท่วมรอโอกอ
ดีใจได้ไปเมืองสมุทร ดีใจที่สุดโอ้สมุทรสมุทรสาคร บ้านสาวนาเกลืออาหารเหลือเฟืองามงอนผลิตแล้วส่งออกไปป้อนทั่วโลกว้าวอนสาครสมุทรเรา โอ้ยข่าวดีๆกับพี่คำรณจะยากดีมีจนทุกคนต้องมีความคิดเพราะคนเราชนะกันได้ด้วยความคิดชัดแล้วขยะพันล้านที่สมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
แล้วส่งออกไปป้อนทั่วโลกว้าวอนสาครสมุทรเรา